ตอนนี้เราติดอยู่ในรถฮะเราต้องการความช่วยเหลือฮะ
Hello Good night See you again นะทุกคน
มาถึง good night เลยอ่ะ
แล้ว good night แล้ว นี่คือเวลากี่โมงแล้วป๊าป๊าดูนาฬิกาหน่อย
สี่ทุ่มสิบ ใช่
4:10 เราเดินทางออกจากบ้านจากนวมินทร์สู่พื้นที่อันไกลโพ้นบนถนนมอเตอร์เวย์และครั้งนี้เป็นการเดินทางตอนกลางคืนด้วย
ใช่
วันนี้เราจะเดินทางไปไหนกันครับคุณจัดใจ
ไปจันทบุรีครับผม
เดินทางไปจันทบุรีกันนะจ๊ะบอกได้เลยว่าทริปนี้ทริปจันทบุรีนี้เราก็จะไปทำภารกิจหลายอย่าง
ใช่
ทำภารกิจครอบครัวด้วย แล้วก็ทำภารกิจส่วนตัวด้วย แต่ภารกิจส่วนตัวนี่ไม่บอกนะ ถ้าบอกไปมันจะไม่ใช่ส่วนตัวแล้ว <laughs> มันจะเป็นเรื่องของคนอื่นแล้วไม่บอกดีกว่าไม่บอกเนาะ
แต่ทริปนี้ไม่รู้ว่าจะยังไงด้วยนะเพราะว่าเราไม่รู้จะไปถึงกี่โมงหรือว่าร่างกายเราจะไหวแค่ไหน
ใช่ ใช่ ก็คืออาจจะมีแบบว่าได้นอนปั๊มแน่ๆหรือว่ายังไง
ทริปนี้อาจจะแบบว่าค่ำไหนนอนนั่นจริง
ค่ำไหนนอนนั่น เพราะว่าเราออกมาเนี่ย
ๆดึก
ออกมาดึกออกมา 3 ทุ่มแล้วใช่ไหมแล้วตอนนี้ก็ประมาณ 4 ทุ่มยังไม่ถึงมอเตอร์เวย์เลยอ่ะคิดดู
ใช่ยังไม่ถึงจุดพักรถเลย
ขับมาเรื่อยๆอ่ะทุกทีเราขับกลางวันเนี่ยก็ประมาณ 5 ชั่วโมง
ใช่
สว่างคาตาแล้ววันเนี้ย
โอเคเดี๋ยวไปดูว่าเราจะไปจอดตรงไหนอะไรยังไง
โอเค ไป
ไปลุยไปต่อ
เอาเลยครับผม
รองเท้าขอบ
แล้วก็ ตู้เท่าไหร่
89 บาท
ตอนนี้เที่ยงคืน40ครับ เราขับรถมาถึงแกลงแล้วครับ เลยสามย่านมาหน่อย ก็เลยจะพักก่อน ไม่น่าจะขับต่อไหวแล้ว เดี๋ยวจะอันตราย เราก็เลยมาจอดนอนกันหน้าเซเว่นเลย จะได้สะดวกสบาย ตรงนี้ไฟมันจะสว่างไว้ใช่ไหม
คะคิดว่าไงคะ
แต่ว่ามันจะไกลคนไปไหม
ฮะ
มันจะไกลไปไหมจะ
จะไกลคนไปเหรอ
เออ
อ๋อก็ตรงนี้ก็ได้ค่ะ
ก็เดี๋ยวผ้ากั้นเอาก็ได้ เอามาข้างหน้าให้หมด มันสบายหลังปะ
เราเอาเบาะรองข้างล่างไง
เออว่ามันนอนสบายไหม
ก็ได้เดี๋ยวจะขยับขึ้นไปหน่อย
เออ ขยับขึ้นมา
ขยับขึ้นไปเออ มาเอาของมา จะได้พอลาออกจะได้ออกไปเลยไง
มันออกไปเลยไม่ได้ไงก็ต้องจัดอยู่ดี ไม่เป็นไร เอาให้นอนสบายดีกว่าไม่ต้องเอาอะไรมาเกะกะ มื้อดึกมากของเราเป็นอะไรครับวันนี้ครับคุณนุชชีครับ
กะเพราเนื้อไข่ดาว
ฮะ
กินในนี้ได้ปะ
โอน เล่นไปปะ
ซื้อน้ำยาล้างจานด้วย ไข่ดาวคนละใบ
ไม่เคยเจอ
ไข่ดาวคนละดวง
ผม นี่กะเพราเนื้อว้าว เจ็บเลย
เด็ดมาก ง่วงด้วย กินแล้วก็นอนนะ
ครับกินแล้วนอนแล้วก็เครื่องแปรงสีฟันเราอะ อยู่ในกล่องเล็ก
อ๋อในกระเป๋ากล่องนะ อร่อยไม่ต้องปรุงเพิ่ม
ไม่ปรุงเลย สุดยอด
อร่อยมาก ง่วงแล้วไม่นอนไม่ไหวขับไม่ไหวแล้วต้องจอดนอนเลย
อีก60 กว่าโลอ่ะ นอนก่อนดีกว่า
ไปต่อ นี่นะปูมันจากบ้านนะคือนอนได้เลยเนี่ย ไม่ยำปูมา ลืมนึก เก๋าจะม้วนเดียวจอดเลยอ่ะ ม้วนเดียวถึงบ้าน
ไม่ไหว
ครั้งแรกของเรา
กินข้าวเสร็จแล้วก็ไปแปรงฟันครับ
เตรียมตัวนอน แรงต่ำแล้วอ่ะ
ได้เวลานอนแล้วนะครับ
นอนแล้วจะต้องพักผ่อนแล้วเพราะเดี๋ยว
เดี๋ยวต้องออกกันแต่เช้าด้วย
พรุ่งนี้ออกแต่เช้า ไม่ไหวแล้วมันเดิน ง่วงอ่ะมันไม่ได้นอน เต็มอิ่มมาหลายวันแล้วอ่ะ
ยังไงห้องนอนเรากับการนอนปั๊ม
ก็ เหมือนเดิมปูผ้า
งงๆหน่อยนะ
งง
แล้วนอนปั๊มด้วย
ใช่
อันนี้ฝั่งนี้ผ้าม่านก็ยังไม่มีนะก็นอนโล่งๆไว้ก่อน
<laughs>
เดี๋ยวค่อยๆทำนี่ตอนนี้เรามีผ้าม่านนี้แล้วนะ
เออ นี่นะแล้วมา
นี่ผ้าม่านสองฝั่ง
ใครบอกหน่อยว่าฉันจะทำยังไงให้มันตึง อยู่ในรถอะ
ใหญ่ไปขยับมากเดี๋ยวรูดอีก
นู่นหลุดแล้วของนู่น อ๋อนี่ไง แม่เล็กปะแม่เล็กมันดึงปะ
อย่าให้มันดึงกันมาก
เอออ่ะ
โอเคเอาแค่พออยู่ไม่ต้องไปดึงให้มันตึงเป๊ะขนาดนั้น
ยังขายอีกหลายอย่างนะครับ
ใคร
อุปกรณ์ไฟยังไม่มีนะครับ บงโพบ็อกนะครับ
พัดลมครับพัดลมครับ
อารมณ์ก่อน
พัดลมก็ไม่รู้จะหมดตอนไหนครับ
<laughs> ค่อยๆซื้อไปเดี๋ยว power box อ่ะpower box อีกนะ
ไงพอบอกนี่สำคัญเดี๋ยวต้องซื้อ
power box ในสำคัญอยากได้มาก
บอกใครอ่ะ
ๆบอกคนที่ทำมาแหละ <laughs> รู้นะ
นอนได้นะ
นั่นแหละฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ พัดลมยังไม่ถึงได้3 ชั่วโมงเลย หลับแล้วทุกทีมันได้นานกว่านี้นี่หว่า
ฝนตก ร้อนนะ
ร้อน พัดลมก็ดับมันพัดลมมันดับแบบเดียวมันดับแล้วอะ
เดี๋ยวค่อยหากัน
ตอนนี้เราติดอยู่ในรถฮะ
ขี้หมู
เราต้องการความช่วยเหลือฮะ แม่พัดลมโถใช้มาทั้งวัน ใช้ได้ชั่วโมงเดียวไม่เข้าซะมั่งไฟนะ ตอนนี้ฮะเราได้รับความเดือดร้อนมากเลยฮะฝนตกฮะโอ้โหเดินทางไม่ได้เลยอยู่ดีฝนก็ตกฮะ ต้องวิ่งออกจากรถฮะเอาผ้าเหลืองไปคลุมฮะไม่งั้นน้ำเข้ารถเต็มไปหมดแน่
เดินได้แล้ว ลูก ไปล้างหน้าเดินทางกันต่อ โอ้กว่าแล้ว
โอ้โห นอนหลับลำบากเสียง เครื่องดังสุดยอดโรงแรมระดับ ครึ่งดาว ร้อนทุกระดับประทับใจ
เมื่อคืนฝนตกเราเลยต้องรีบเอา เสื่อมาคลุมรถ ดีนะตกไม่หนักมาก
เกือบไม่รอดแล้วชีวิตเรา
ไปเลยล้างหน้า
เฮ้ยป๊าป๊าเปียก
เหรอ
เปียกในรถเลย เปียกที่นอนหมดเลย
ฝ้าขึ้น
ผิดแล้วนะ
ไปเลย เช็ดฝั่งวันด้วย
ขอบพระคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการที่อำนวยความสะดวกพื้นที่หลับนอนให้กับ ทาง inthevan ฮะ ขอบคุณปั๊มปตท.อำเภอแกลงฮะที่สนับสนุน การนอนหลับพักผ่อนอย่างเป็นทางการในครั้งนี้ คือว่าถ้ามีพัดลมนะดีๆมันก็สบายอ่ะ
ว่าแล้วตกอ่ะ
นอนดีกว่า แต่ว่า ค่อนข้างที่จะมันก็หลับหนูเป็นคนหลับยากไงไวต่อความรู้สึก ไวต่อทุกอย่างเลยเสียงรถแล้วเราต้องแล้วเราก็นอนหน้าเซเว่นด้วย ใช่ไหม
คึกคักคนเสียงดังหน่อย
ใช่แล้วคนเข้าปั๊มมาเขาก็มาจอดหน้าเซเว่นจอดหน้าเซเว่นได้ยินเสียงรถตลอดแล้วเราก็ต้องเน้นในเรื่องของความปลอดภัยด้วยใช่ไหมล่ะ
คน แวะมา
ถ้าจะไปนอนแบบ
ก็ไกลหน่อยก็
ไกลหน่อยมันก็มืดมันก็อันตรายเดี๋ยวนอนยิ่งนอนยิ่งระแวง ลมชาร์จมาเต็มโอ้โห แนะนำหน่อยไอ้รุ่นที่มันแบบอยู่ได้นานอะ3 ปีอะ
เปิด
ชาร์จที่เปิดแล้วอยู่ได้นาน7 ชั่วโคตรอะ เอาแบบนั้นอะ ไปเดินทางต่อ
ถึงแล้ว ถึงบ้านแล้ว